จะมีอยู่หนึ่งคนที่มันได้ไม่เหมือนชาวบ้านออกแนว spy ผัดกะเพรา
หมูกระเทียมไข่ดาวครับ
ผัดผักไข่ต้ม
ฮัลโหล
ปลาดุกผัดเผ็ด
เมนูโปรดร้านข้าวแกงคืออะไร
มันก็ชัดอยู่นะ
แต่กูไม่ค่อยเห็นมึงสั่งพะโล้เท่าไหร่นะ
ก็ไม่ค่อยกินไงข้าวแกงอ่ะ
เอ้าเมนูโปรดแล้วข้าวแกงอ่ะ
ก็ข้าวแกงไม่ค่อยกินไงก็เอาพะโล้มา
นัดอย่าพูดเยอะ
ถ้าใครไปกินกับผมบ่อยๆ
ผมครับผมเซียนอ่ะ 98% เลยแล้วกัน
โอ้โห
แต่เขาต้องพะโล้ไม่ใช่ไข่ต้ม
แต่ว่าไข่ต้มเขาก็กินอยู่บ้างเท่าที่ผมดูจานเขา
อ่า
หรอวะแต่กูเห็นเขากินแต่ไข่พะโล้นะ
ส่วนใหญ่กูโฟกัสที่เขาเล่นเกมอะไรไง ทำจาน
ไม่ก็เกมเดิมๆอ่ะ
เกมเอามือถือวางบนโต๊ะอย่างนี้แล้วก็
จะเอามาล้อไง
จะมาล้ออยู่อย่างเดียว
ของพี่นัททำไมเป็นหมูกระเทียมไข่ดาว
ผมชอบกินหมูกระเทียมไข่ดาวอยู่แล้ว
แต่มันตามสั่งหรือเปล่า
ตามสั่งไม่ใช่เหรอพี่อันนี้ พูดตรงๆว่าของโม่มันกลางมันนิดนึงถ้าสมมติว่า
ใช่มันมีทั้งตามสั่งทั้งข้าวแกง
ถ้าโดน impostor เป็นตามสั่งเนี้ยโม่มันจะพลิกได้
ตามสั่งเอาโผล่มา
งั้นบอกครับเหตุผลหน่อยมันครับทำไมเป็นพะโล้
ไม่คือถ้าร้านข้าวแกงอ่ะโดยส่วนใหญ่ผม
ไม่ได้โปรดแล้วข้าวแกง
ของเซียนเนี่ยพอเป็นข้าวแกงเนี่ยโอกาสใช่มันจะสูงละ
อ่าใช่
เพราะว่ามันเป็นเมนูที่อยู่ในข้าวแกงจริงของตีกับของโม่เนี่ยจะค่อนข้างแบบมาตรฐานแต่แน่นอน
safe
ของตีเนี่ย ยังอยู่ในข้าวแกงเหมือนกันถ้าไปอยู่ในที่อื่นเนี่ยจะทำยากละ
อ่า
แสดงว่ายังตอบยังได้อยู่
ก็คือยังอยู่ในหมวดข้าว
ครับ
อ่ะส่วนของพี่นัทเนี่ยถ้าเป็นเมนูโปรดตัดคำว่าร้านข้าวแกงออกพี่นัทเมนูโปรดจริงหมูทอดกระเทียมต้องยอมรับเรื่องนี้
แกง
ต้องชี้แล้วครับ
ต้องชี้แล้วนะ
โอเค1 2
2 3